เอาสวัสดีพี่น้อง สวัสดี เอฟ ซี เก่า เอฟ ซี ใหม่ สวัสดีทุกคนทุกท่านนะพี่น้อง มื้อนี้ก็พ้อกันอยู่ป่าคือเก่าแล้วพี่น้อง พาเข้าป่าหาอยู่หากินคือเก่าเนาะสป๊อปเนาะ
จ้ะ
เอาสป๊อป
สวัสดีจ้ามื้อนี้มาพ้อกับสาวปอบกัตนาอีกเก่าจ้ามื้อนี้สาวปอบพากับปลาหาเห็ดอยู่คือเก่าเนาะตานาเนาะ
แม่น
มาตามมึงเฮ็ดลังแหล่จ้ะพี่น้องแต่บ่ฮู้ว่าสิได้สิมานบ่มื้อนี้
<laughs> เอาไปลุ้นนำกันพี่น้อง สิได้สิมานเต็มซองตาบ่เนาะ
จ้า
เอา เห็ดหน้าแหล่สีม่วงพี่น้อง
จึงได้มาออกยามเนาะ
แม่น
กำลังสวยเลยจ้า
เห็ดปลายฝนต้นหนาวเนาะ
แม่น
เอา
อิหยังบาด
เห็ดละโงกเดือนพฤศจิกาพี่น้อง
โอ้ยแปลกดีเนาะ
จนสิทันว่าเนาะ
<laughs> ยังมีเห็ดละโงกให้เก็บอยู่จ้า
เอา เห็ดหลังซ้ำคือเก่าแล้วพี่น้องมัน
ดอกนึงจ้ะเมื่อวานบ่ได้หาได้แถวนี้
แม่น เอาดอกนี้ก่อน
อื้อสีแดงจ้าอุ้ยขาเนาะ
แม่นขาใหญ่ ดอกใหญ่ขาใหญ่แฮง
แม่นเห็ดน้ำหมอกเอ้ยขาเบิ่งแน่ล่ะพี่น้อง ดอกนึงจ้ะ
อันซ่อนตาซีเพิ่นละพี่น้อง
แม่น
เอา
โอ้
โอ้
<laughs> โอ้ย สีนี้
สีบ่ค่อยอันนี้ปานใดเนาะ
แม่นจ้ะ
เห็ดดอกเห็ดขาวดินพี่น้อง เป็นหมู่เลยเนาะสปอบเนาะ
แม่นจ้ะ
พ่นอยู่ไต่
โอ้โอ้ยน้ำ เป็นขาวๆลูก
ดอกมันบ่เนาะ ออกลายแฮง เห็ดหลังสำพี่น้อง
อุ้ยขา
แต่ว่าเห็ดขาวดินก็ออกลายแห้งเนาะสปอบ
หลายจ้ะ แต่นาอย่างไก่เด้อพี่น้อง
<laughs> บ่เห็น
บ่เห็น สีเป็นสอกเป็นสำเนาะ
แม่น
บางดอกกะสีคือใบตองโอ้ยสีดอกนี่
ห่มเดียวกันแต่ว่าคนละสีเลยเนาะ
โอ้ย ตัวนี้สีออกสีขาวๆเขียวๆเนาะ
จากดอกดอกเดียวเนาะ
ดอกเดียว
เอาจังไดบัด
เอาตัวนั้นก่อน
<laughs> โอ้ย จักสิเอาดอกใดก่อนพี่น้องเมื่อกี้ล่ะ
ที่ล่ะ พี่
พี่เก็บมาแต่พี่ โอ้เกือบ มึงเด้อ อ่ะ
เห็นอยู่
เกือบเตรียมคาราเบล
เจ้าที่บ่เห็น พี่
เอา เอา
สีแดงๆจังได้จังบ่เห็น
สีแดงๆพี่น้อง
ย่างกายเลย
เอาดอกหนึ่งพี่น้อง เอา อีกมือสองมือคือสีไหวไปเนาะสปอบเนาะ
จ้า
วันนี้เริ่มเห็นหางแล้วพี่น้องเห็ดดอก
เฮ็ดหน้าหวานจ้ะ
เห็ดหนาหวานพี่น้อง ผู้สองดอกของตัน
แม่นหมุนข้างหลังแบบงาม
เมื่อวานเห็นเป็นหมูเลยสปอบ
อืม หมูนี่บ้านพอ
เนาะเอา
อืมสีม่วงแบบงามเลยตัวนี้ โอ้สองดอกตัวนี้
สองเนาะ
มาเต็นเห็นดอกเดียว
เอา พูดถึง สีแดงๆเลย
หกหูด้วยจ้ะ อุ้ย
เอา สีสวยแห่งพี่น้อง
อืม ดอก
ดอกหน่อยแต่ว่าก็สีแดงพี่น้อง
อืม ดอกนึงจ้า
เอา
สีม่วงจ้า เฮ้ยขา อืม พูนดอกนึง
หุ่นสปอบดอกหนึ่ง เห็นบอก นะ อืม
ใส่ตองเนาะ
อยู่ใต้ใบตอง นั่งลงจะเห็นพี่น้อง
ปาดสี
ห่างเด้อสปอบหมดนี่
อุ้ยห่างกว่าหมู่วาน
ที่เต็มบ่ละสองตาหมดนี่
หมู่วานนี่พอเอาพอเอาอยู่เนาะ
เนาะ เป็นเห็ดข้าวดินพี่น้อง
ขาวดินกระดอกสวยเด้อ ดอกนึง
เห็ดน้ำหมากพี่น้อง
อ้าวหมอนี้คือเป็นลายต่าง
มาเด้อสปอบ อีกดอกหนึ่งแบบงามเลย แต่ว่าสีบ่ขึ้นบ่ขึ้นกล่องมาได้บ่คือสีแดงเนาะ
จ้ะ
เอ้า
มีใจตอง
แม่นบ่ โอ้ย
อืม
ว่ามันเฮ็ดเผิงเขาสิออกต่อว่าสปอบ
จังว่าเดี๋ยวลองมาก่อนมันเฮ็ดทำ
แต่ว่าเฮ็ดดอกนี่เริ่มสิไหวเด้
แมน
เอ้า
สีอะไร
ลงเลาะห้องก็ยังเป็นเห็ดเห็ดดอกคือเก่าอยู่เนาะ
ตัวนี้สีบ่คือหมู่เนาะ
แม่น
ออกคล้ายๆกับเห็ดลังแหล่ เห็ดลังเขียวจ้ะ
เห็ดหลังเขียวเพิ่นมักสิออกพร้อมกันกับเห็ดเผิงเขาพี่น้องเขาค่ำเนาะสปอบเนาะเห็ดหยังล่ะสปอบ
ลังเขียวสองดอก
ถ้าเห็ดหลังเขียวออกนี่บ่แม่นเฮาสิได้หาเห็ดเผิงบ่นี่
อืมเห็ดผึ่งก็บ่คือดอกดินแห้งแห้ง นี่ดอกนี้
ฝนบ่ตกหลายมื้อเนาะ
แม่นจ้ะ
มาเด้อสปอบพี่อีกดอกหนึง
เอ้ามื้อนี้เห็นเห็ดลังเขียวผุนเผาถิ่มเลย
แม่น
อุ้ยนั่นเด้ตะนะกล่องกาย
ใส่ เอ้า
มีโต๊ะกล่อง
โอ้ย เห็นดอกเดียวได้นี่
โอ้ สีคือกันกับใบตอง เอาเห็นหลายดอกอยู่เด้อ ไปน้ำค่ำแน่ๆนี่เนาะไปน้ำค่ำก่อนเด้อเนาะ
แม่น
<laughs>
เพิ่นมักสิออกลอกค่ำพี่น้องหลังเขียว
แม่น
เห็ดขาวดินเด้อสปอบ
เขามาไต่ก่อนบ่
เป็นแปลกๆเนาะมื้อนี้เนาะ
แม่น
เป็นห่างๆพี่น้องตุ่มหนึ่งพี่น้อง สีแดงๆ
สีนี่แหล้วจึงแนมเห็นไก่
ดอกใหญ่เพิ่นบ่สปอบบัดนี้
เออ
เอา
เอืม
แต่สีแดงนี่สปอบแนมเห็นไกลเพิ่นว่า
อืม แนมเห็นแต่สีอื่นน่ะบ่ค่อยเห็น
สีขาวได้บาดนี้สปอบ
สีขาวก็แนมเห็นคือกัน
ที่ พูดทางไหนมันสปอบดอกหนึ่ง
โอ้ย
พุ่นดอกหนึ่ง ทางใน
บ่เอาเอาไว้มื้ออื่น
หมอนี่
ได้
ตูม
อืม
เอา เพิ่นขึ้นบ่ได้เนาะ
แม่น
ดินเพิ่นแห้งพี่น้อง
ค่าหากใหม่นำ สีนี่ก็ อือ
ขึ้นกล่องขนาดเนาะ
แม่น สองดอกตัวละ
บ่แม่นเฮาย่างเร็วบ่สปอบ
จึงว่า
เฮ็ด ว่าแต่เฮ็ดห่างพี่น้องเอาพี่ดอกนี้ก่อน
สูงยังบ่
ตูมหนึ่ง ว่าแต่เฮ็ดว่าแต่เฮ็ดห่างบ่มันเฮาย่างเร็วบ่
อุ้ย คือสี
สี ขึ้นกล่องแห้งเอา
เอ้ย
อย่างใหญ่เลย
สีม่วงเนาะ
แม่น
<laughs>
นั่นทางหลัง
ได
ขนาดมากคู่มือเนาะเป็นเสือ
โอ้เป็นเสือ
เอา มันสิพอได้เก็บอยู่บ่สปอบ
<laughs> พอได้เก็บไปเล่มอยู่ นี่
แต่ว่าเป็นเห็ดลังสำเบิดเนาะแถวนี้เนาะ
แม่นจ้ะ
อืม ยืนงามแฮงสปอบ
อืม เห็นดอกเดียวเนาะอยู่นี่เนาะ
แม่น
ดอกหนึ่งจ้ะพี่น้อง ฮะหาเห็ดถาตนาเด้อจ้ะตนาไปเอากระเป๋า ดอกนึงจ้ะ ผมนี่มีสองดอกเลยจ้ะ เห็ดหลังสั่งจ้ะพี่น้อง ดอกสวยๆเลยจ้าเห็ดก็เริ่มห่างแล้วเด้อจ้ะพี่น้อง อีกดอกนึงจ้ะ นี่อีกดอกนึงจ้ะ เก็บเห็ดน้ำสาวปอบเด้อจ้ะพี่น้อง ขาวดินเนาะ
เป็นขาวดินพี่น้อง
ขาวดินก็เอาไว้ก่อนหมดนี่
เอามันไว้ก่อนเนาะ
แม่นมันไว้ก่อน
อืม
โอ้ยตุ่มแบบงาม
ถ้าบ่อยู่ในคือสิบ่ยังเนาะ <laughs> อืม
อ๋อมาเมื่อเช้าคือบ่เห็น
เพิ่นอยู่ใต้นี่ ห่มลกคกเนาะ
ใส่ตอง แม่น
เอา ห่มนี่สีม่วงบ่สปอบ
สีม่วงอู้เกือบเหยียบตะนะ แบบสวยเลย
เอา ขาเล่งเมืองตะดอกเฮ็ดพี่น้อง
แม่น แม่นบ่ตันอืม อืม เกือบเด้อตะนามั้งหั่น
เกือบเต็มคาราเบล
แม่น
ดอกนึง อืม
สีม่วงแบบใหญ่
ดอกแบบใหญ่เลยพี่น้อง
แมน
สปอบมาเบิ่งเด้อนี่
ยัง
แต่เก่าแต่เฮ็ดทานดอกนี่เฮ็ดอันอื่นยุบไปเลยเด้
แมน
อืม
เอาดอกนึงเนาะ
แม่น
เอาไป ต้ม
อืมถ้าเฮ็ดทานออกนี่ เฮ็ดอันอื่นหายไปเลยพี่น้อง หึสปอบว่าส่งเขาประกวดเลยว่าซั่น
แม่นหุ่น สีม่วง
สีว่ามันลังแหลเนาะ
เฮ้ยกำลังเหลคักๆกันเลยนี่ <laughs> ลัง
บ่ <laughs> ว่ามันลังซ้ำบ่แม่นบ่
ลังแหลม่วง
นี่สปอบมาเบิ่งดอกนี่ เห็นตะขางน้อยหนึงแต่ว่าคิดว่างามเอาโดดทางใน
ส่งเข้าประกวดได้เห็นบ่
แม่น
นั่นอีหลี
สีงามอีหลี
อืม
เอ้า
พอแล้วกันอู้ยคุณคุณแม่นหมดเลยคุณ ข้างใน
เรียกว่าหมองเป็นแตนเพิ่นมาไต่บ่สปอบเฮ็ดมันเลยห่าง
แม่น บ่แม่น นี่ พี่น้องพี่ตูมเพิ่น
อุ้ยเขาเก็บบ่เลยสปอบ
งอกเนาะ
กล่องเขาบ่ได้ดอก
อุ้ย ก็มีแต่สวยๆเด้อล่ะเบิ่งเด้อ เดี๋ยวมันออกไปเบิ่ง
เอาหมุนเอา
ห้วยหลายดอกอยู่ตัวนี้
อืม
หกคนได้กระหมก
ไปออก คือไปออกอยู่หกแท่งเนี่ย
อืมมึงไงล่ะ มีทั้งตูมทั้งบาน
ลังแหล่สีม่วงพี่น้อง
เขาบ่ได้เลย คือนั่งเหละจ้ะ
สีวันเฮ็ดข้าวดินเนาะ
แม่น
เอา ลังแหล่สีม่วงพี่น้อง
อืม
สีนี่หวานใบตองเนาะ
<laughs>
เอา
อืม
ถ้าบ่เล่งบ่เห็นพี่น้องสีนี่
บ่เห็น สีมันใบตองเนาะ
แม่นเอา เห็นแต่เพิ่นดันใบตองขึ้น
อืม
อันสปอบดอกหนึ่ง
ไหน
ตูมมันโอ้ย
อุ้ย <laughs> พุทธนะ
<laughs> กาย เอา อยู่ในไหน
ดึงจอยกันเด้อ
<laughs> เล่งซอยกันเด้อพี่น้อง
<laughs> มึงติละ
ครับ
ดอกมัน
บัดนั่งลงจะเห็นเนาะ
แม่น
ปิดดอกหนึ่ง
โอ้ยสีนี่เนาะ
แม่น คือกันแห้งกับใบตอง
<laughs> โอ้ยคุณ เถิงเถิงโอ้ยแม่นเบิดตัวนี้เหงาใหม่ โอ้พี่
เกือบเกือบเกือบ
โอ้เกือบตัวนี้
เอา
อุ้ยเนี่ยสีนี่เนาะ
เมียน เอาสองดอกก่อน
อุ้ยพี่เกือบเป็นคาราเบลอีก พี่
<laughs> อยู่ในหกแห่งเนาะ
แมน
ตัวเปิดพุ่มใหม่วะพี่น้อง เล่งซอยกันเด้อ ตัวใดเฮ็ดตัวใดใบตอง เอาสปอบพุ่นนะ นะ
พี่น้องมึงไงล่ะ เอาแนมซอยกันซอยสาวปอบเด้อพี่น้อง
มาเด้อสปอบ
ได้ล่ะ
ยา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 นั่น เกือบ
เกือบห้าเฮ้ย
<laughs> นั่น
โอ้ย สี
เอาเอาดอกมา บ่แม่นดอกหนึ่งที่สปอบมันนั่งลงแล้ว
ดอกเดียว
นั่นนี่ข้างหลัง
ไหน
นั่นข้างในนั่น
โอ้พี่
แม่น
โอ้ยเจ้ากระตาดีครับ เอ้ามาแต่ใส่อีกบอก
หมุ หมุนเด้อสปอบบัดนี้
เฮ้ย เอาสิ มามามา มามามาเห็นอีกอะไรเห็นอีกแล้ว
อยู่ใส่บัด
เห็นตะละโคกพี่
คุณบ่
พี่พี่
ถ้าบ่อยู่ในก็คือสิบ่ยั่งเนาะ
มาส่องเห็ด
อุ้ย
ค่อยๆหาจังไรเนี่ย
เปิดหาเอาเด้อสปอบ
โอ้ยสีกับสีแบบ สีหาง่ายค่ะอีเนาะ
แม่น
<laughs> อันนี้สีแหล่ๆพี่น้องเบิ่งแน่ล่ะ เฮ้ย
สมซื่อดีพี่น้อง หลังเลย
<laughs>
เอามาเล่งซอยกันพี่น้องบ้านนี้ ในไหน เอา
มันหยังเนาะบาดเฮ้ย พี่มา
ไต่ใบตอง บัดนั่งลงเห็นหอดตูมพี่น้อง ยังเราสปอบ ข้าวดิน ที่ล้างสามดอกหนึ่ง
โอ้ เห็ดก่อ
เห็ดก่อพี่น้อง
นี่ลบที่สองเลยนี่
<laughs>
จึงค่อยเห็นโอ้ย
ย่างไปย่างมาก็ บ่เห็นเนาะ
แม่น เบิ่งเด้อตะหนาเบิ่งเด้อ
ใส่อีกดอกหนึ่ง
เห็นบ่
โอ้หุ่น <laughs>
นี่ แต่ว่าโอ้ยบ่แม่นเห็ดลังสับ
เห็ดลังสำเนาะ
แม่น ดอกใหญ่แฮะ
เห็ดลังสำพี่น้อง สีแดงดีแฮง
โอ้โอ้ โอ้
ตูมเห็ดลังสำพี่น้อง
เอ้า เช้านี่ก็ย่างมานี่ได้ล่ะบ่เห็นเนาะ
เนี่ย เป็นสองดอกหรือสามดอก
สองดอก
สองเนาะ
แม่น สาม
อู้สาม <laughs> เป็นแฝดเนาะ
คู่เนาะ แม่นจ้ะ
เห็ดแฝดพี่น้อง
สวยๆเลย
เอาสปอบ เบิ่งคักๆเบิ่งแม่นจังไดนี่
เอ้า เฮ็ดนี่หยังคือเป็นเนี่ยมันคือขา
เอา <laughs>
ขาอิหยังคือมีหลายอันแท้บ่
คือมีหลายขาเด้อเอา
พาดพี่น้องมึงเนี่ยล่ะความแปลก
ออก ออก
สามขา
ออกแนวเลย
สองดอกเนาะ
ติดกันมาเลยเนาะ
<laughs>
ตุ่ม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  แต่ว่าต้องอยู่นี่ห่มโลโคกเนาะจังหยังเนาะสปอบเนาะดอกหนึ่งสปอบ
แม่น เฮ้อ
พี่ดอกหนึ่ง
หึ
นี่
โอ้คนละสีเนาะ
งามอยู่นี่ แม่น
ออกสีขาว
แต่ว่าก็เป็นเห็ดร่างสำเหมือนกันพี่น้อง
แม่นจ้ะ
อุ้ยดอกยางใหญ่เลยเด้
โอ้ยเป็นดอกหนึ่งข้างใน
ใส่
เอาบ่ได้ดอกดอก
ดอกนั้นเอาบ่ได้แล้วเป็นเสือแล้ว
แม่น
ตัวนี้ก็เป็นเสือพี่น้อง
บ่ได้เขามานี่เนาะ
นี่เอามาเด้อสปอบ ดอกนี้งามอยู่นี่
งามอยู่เนาะ
สีแดงแป๊ดเลย
อืม
เห็ดดอกเห็ดขาวดินพี่น้อง เอา
นี่เด้เฮ็ดอันนั้น
ดินเริ่มแห้ง
เฮ็ดก้อนน่ะแห้ง
เห็ดกะวานดอกไม้พี่น้อง
ก้อนน่ะ
กอหน้าแห้ง
เออ ออกจังไดบ่
กอแดงกอหน้าแห้งแล้วพี่น้อง ถ้าดินเริ่มแห้งนี่เพิ่นสิมักสิออกเนาะสปอบเนาะ
แม่นจ้ะ
เอา เฮ็ดหยังล่ะสปอบ
เฮ็ดแดงค่ะ
หึ ลังซ้ำ
แม่น
โอ้ย
เดือดสวย
ดอกงามของเพิ่นอีหลีพี่น้อง
แต่บ่งามบ่นางถาได้นี่
นั่นตีล่ะ
<laughs>
อย่างสวยเลยเนาะ
แม่น
เอา ถ้าดอกมันสีแดงมันก็สีแดงแต่น้อยเด้อพี่น้องบัด ดอกน้อยๆก็แดงเนาะ
จ้ะ
เอา บ่พอกันดนนะพี่น้อง
เป็นขลาย
เห็ดเผิง
บ่ได้เบิ่งตัวเลยเนาะ เฮ็ดผึ่งขลาย
ดินเริ่มแห้งดอกเริ่มแตกเนาะ
แม่นจ้ะสองดอกเด้อจ้ะ
พี่เด้อสปอบ
ป๊าด
สามหุ่นนี่
ฮะ
มาพี่มาพี่เอามาเลยเอามาเลยเอามาเลยหัน
ฮะ เลยบ่
เอามาเลย
อู้ถนัดขนาดเลย อืม
พี่สอง
โอ้ เช้านี้บ่ได้หาเนาะ
แม่นย่างผ่านเลยพี่น้อง
ย่างเลย
จักดอก
สอง
สอง
เห็นดอกหนึ่งเห็นดอกหนึ่ง
ดอกย่างงามเลยเนาะ
แม่นจ้ะ เขาเจ้ามายามเฮ็ดกอบ่
อืม อีกดอกหนึ่งพี่น้อง
เขาเจ้าได้มีแต่เฮ็ด
หากินรอทาง
เขาเจ้าได้มีแต่เฮ็ดกอเด้อตะนา
เข้าไปนำเห็ดก่อเนาะ
เออไปเนาะ
ผึ่งคาลายพี่น้อง
อืมโอ้ยได้ดอกเดียวตัวนี้เป็นล่า
มุมในสีม่วงเนาะ
ม่วงเข้มเนาะ
นี่ ดอกหนึ่ง
ป่านนี้ก็ยังเห็นอยู่เนาะตะนา
อืม สีแดงพี่น้อง
ได้ดอกสาม
โอ้ยของโครงการ นี่
ครึ่งหนึ่ง ครึ่งจะว่าดอกใหญ่เนาะ
นี่ เรือบ่ค่อยเนาะเครื่องหนึ่ง
แม่น
ผมมีสามดอกพี่น้อง
ได้ได้สองดอกอยู่ใส่
เด้ไม้ไว้
โอ้โห โอ้พี่
เอา
นั่น เคลียร์หลมเลย
เอาเลยดอก
อะไรเนาะ
เอาเลย
อู้ดอกงามแฮง สีนี่รอบก่อนก็สีแดง
แม่น อืม เปลี่ยนสี
มาสายก็ยังยังคือเก่าเนาะ
แม่น เอาเอาเลยดอก เอาได้บ่
ได้
ว่าแต่เพิ่นเก็บเบิดแล้วเนาะ
แม่น
ยังยังอยู่พี่น้อง
อืม อืม
ดอกนั้นคือสิเอาบ่ได้เนาะ ได้บ่
ได้บานแข็งอยู่มันถึกหากใหม่ซื่อ เฮ็ดอะไรวะ
ตัวนี้เพิ่งยัง
เฮ็ดเพิง
เพิ่งขลายบ่
เพิงติ๋ว
เพิ่งติ๋วเนาะ
แม่น
เนาะ เพิ่งขลายพี่น้อง แต่ว่าเห็นห่างแล้วเนาะ
อุ้ยสอง ตูมเอาไปนำได้นี่มันสิบ่ใหญ่
หลังแหล่สีม่วงพี่น้อง
ย่างกายไปไกลมาเนาะ
อืม
โอ้
มาเสาเขาผ่านไปกับบ่เห็นเนาะ
แม่นจ้ะ ออกแนวใดเด้อ
อยู่นี่จักดอก
หนึ่งสอง
สองเนาะ ปกติเพิ่นเคยออกห่มใหญ่พี่น้อง
แม่น จุ้มนะ
จุ่มละดอกสองดอกเนาะ
แม่น
ออกเป็นจุ่มพี่น้อง
พอดินเพิ่นแห้งเนาะ
แม่น เอา สำหรับคลิปวันที่ ยี่สิบหกพฤศจิกายนหกหกพี่น้อง ก็คือสิแม่นได้เดินทางกลับแล้วล่ะพี่น้อง ส่วนยอดได้ยอดมันมื้อนี้ก็ มันไปตาหนึ่งกับเครื่องเนาะสปอบเนาะ
จ้า
เนาะ ส่วนมากสิเป็นเห็ดรังซ้ำกับรังแหล่ล่ะพี่น้อง
เป็นเห็ด
รังแหล่กับบานหมดแล้วเนาะสปอบเนาะ
แม่นจ้ะเป็นเห็ดปลายฤดูแล้วเนาะ
เป็นเห็ดปลายฝนต้นหนาวพี่น้อง เอาสปอบ
สวัสดีจ้ามีสาวป๊อบกัตนาคงสิฝากพี่ฝากน้องไว้ซ้ำนี้แล้วจ้าชื่นชอบวิดีโอจังใดก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งให้กับช่องเลาะป่ากัตนาไว้นะไม่ได้จ้า สำหรับมื้อนี้ก็ถือว่ามันสุดยอดอยู่เนาะตนาเนาะ
แม่น
ช่วงเฮ็ดวายจ้ะพี่น้อง อีกประมาณมื้อสองมื้อคิดว่าก็สิบ่มีให้เก็บแล้วเนาะ
แม่น
ดินก็เริ่มแห้งแล้วจ้าเอามื้ออื่นก็มาลุ้นมาติดตามมึงจ้าว่าสาวป๊อบกัตนาสิพาไปหาหยังแน่จ้า
อ่ะ สำหรับไม้ที่มามื้อนี้ก็ป่าน้องเมฆล่ะพี่น้อง ป่าน้องเมฆอำเภอบุณฑริก อ่ะก็อย่าลืมเด้อพี่น้องฝากช่องเลาะป่ากับตานาไว้นำแหน่ อ่ะคลิปหน้ามื้อหน้าพ้อกันใหม่ครับ ขอบคุณครับผม อ่ะขอบคุณพี่น้องที่ช่วยเป็น กำลังใจให้ละพี่น้องซอยกดไลค์กดแชร์กดติดตามเนาะสปอบเนาะ
จ้า
อ่ะคลิปใหม่หมู่ใหม่พอกันครับ เห็ดดอกก็เริ่มไหวแล้วพี่น้อง
เริ่มไหวแล้วจ้ะดินก็เริ่มแห้งเนาะ
นี่ ดินก็เริ่มแห้งแล้ว
มัน
น่าสิเป็นเห็ดกอแล้วเนาะสปอบแม่นบ่
เห็ดกอก็
เห็ดกอมันมักดินแห้งพี่น้อง
จ้ะ
น่าสิเป็นเห็ดกอแล้วออกต่อ
เห็ดกอแล้วก็หาหอยเดือเนาะ
แม่น